สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ มีข่าวแว่วๆมาว่า มีนักการเมืองสนับสนุนจะให้เปิด บ่อนคาสิโนในประเทศไทย บ่อนคาสิโนที่ไม่ผิดกฎหมาย เพราะในประเทศไทยมันก็มีบ่อน จริงๆในประเทศไทยมันก็มีบ่อนนะ แต่มันเป็นบ่อนผิดกฎหมาย มีคนสนับสนุน มีนักการเมืองที่หัวก้าวหน้า มีนักการเมืองที่หัวก้าวหน้า สนับสนุนให้มีการเปิดบ่อนเสรี รวมไปถึงเว็บพนันออนไลน์ที่ถูกกฎหมาย ซึ่งเว็บพนันออนไลน์เนี่ยมันเป็นตัวแปรสำคัญนะที่ทำให้ เขมรเนี่ยขาดรายได้จากบ่อนคาสิโน เพราะคนไทยเล่น เว็บพนันออนไลน์เนี่ยสบายกว่านอนตีพุงเล่นพนันบาคาร่าเล่นสล็อตเล่นเล่นไพ่ป๊อกเด้งเด้งไปเด้งมา ก็ มีให้เลือกเกมเยอะแยะแล้วก็เล่น มันก็มีทั้งเว็บที่โกงแล้วก็เว็บที่ไม่โกง แต่ส่วนใหญ่มันจะโกง ทีเนี้ยคือในความเห็นของเอ๋เนี่ย คือเอ๋ ไม่เห็นด้วยที่ประเทศไทยจะมีบ่อนคาสิโน และไม่สนับสนุนเว็บพนันออนไลน์ ทุกวันนี้มันก็ชิบหายจะแย่อยู่แล้ว แล้ว เอ๋เห็นหลายคนน่ะที่ ชีวิตเขาพัง ย่อยยับอับปางจบล้มพัง เพราะการพนัน แล้วคนที่มันเป็นผีพนันเนี่ย มันก็เป็นคนทำให้ คนใกล้ชิดเดือดร้อน ทำให้พ่อแม่เดือดร้อน ทำให้เมียซวย ทำให้หลายคนซวย คนที่เล่นการพนันน่ะ มันมีอยู่3พวก 3พวกเลยนะ คือหนึ่ง พวกที่มีสติในการเล่น คือหนึ่งมีสติ กูมีสติในการเล่น แล้วคนกลุ่มนี้ ก็มีเยอะนะ เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วไงหนึ่งมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อน ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน มีเงินเยอะก็เล่นเยอะ มีเงินน้อยก็เล่นน้อย ไม่ไปกู้หนี้ยืมสิน ไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อน นักพนันที่มีสติก็คือมีเงิน 50,000 กูเล่นสัก 5,000 วันนี้อยากจะเล่นสัก 5,000 อ่ะเล่นหมด 5,000 เจ๊ง ไม่ได้สักบาทอ่ะกลับบ้าน ดวงไม่ดีวันนี้กูกลับบ้านอ่ะพอว่างก็อ่ะมาเล่นหน่อยละกันหารายได้ คือนักพนันที่มีสติเนี่ยคือคนที่เขาต้องการเล่นการพนันเพื่อที่เขาจะได้หารายได้ 2 พวกสุ่มเสี่ยงจะเป็นสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นผีพนัน นักพนันที่มีสติเนี่ยก็คือคนที่เขาหาเงินเก่ง บริหารจัดการชีวิตตัวเองได้ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เขามีเงินมากพอที่เขาจะเล่นหุ้นเล่นหวยเล่นอะไรพวกเนี้ย หรือเข้าบ่อน คือพวกเนี้ยเขาจะมีเงินเยอะ แล้วเขาไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน อย่างดาราฮอลลีวูดบางคนน่ะ ที่ว่าเป็นนักพนันน่ะ บางคนก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อน บางคนก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อน บางคนน่ะเป็นผีพนันแล้วก็ไปติดหนี้ บางคนเป็นผีพนันแล้วก็ไปติดหนี้ในบ่อนไว้อะเยอะแยะเลย แต่บางคนก็ไม่ใช่ บางคนได้เงินจากการแสดงหนัง ได้เงินจากการเล่นละครแสดงหนังอะได้มาเยอะ แล้วเขาเป็นคนที่ชอบการเสี่ยงดวง ชอบที่จะเข้าคาสิโนอะเขาก็ไปเล่น วันนี้เล่นได้ก็ดี วันไหนเล่นไม่ได้ก็หน้าจ๋อยหน้าเหี่ยว เพราะว่าพวกเนี้ยคือเขายังบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้อะคือมีลูกมีเมีย มีเงินเลี้ยงดูภรรยา แต่ว่านักพนันที่เป็นผีพนันเนี่ยบางทีอ่ะเอาเมียไปขัดดอก เอาเมียไปขายตัว บังคับแฟนตัวเองให้ไปขายตัว บังคับแฟนตัวเองให้ไปขายตัวเพื่อที่หาเงินมาเสพยาบ้างหาเงินมาเล่นพนันบ้างแล้วผู้หญิงก็หน้าตาน่ารักนะ แต่ว่าพวกเนี้ยกรรมเยอะผู้หญิงหน้าตาสวยๆหน้าตาน่ารักนะเอ๋เห็นน่ะ ผู้หญิงหน้าตาน่ารักหน้าตาสวยๆนะไปเอาขี้ยาเป็นผัว แล้วผัวขี้ยาเนี่ยบังคับให้รับแขก บังคับให้ขายบริการทางเพศเพื่อที่จะได้เอาเงินเนี่ยมาซื้อยาเสพติด แล้วก็เล่นพนัน คือมันจะมีอยู่3กลุ่มอ่ะ คือนักพนันที่มีสติ 2พวกที่สุ่มเสี่ยงจะเป็นผีพนัน 3ก็คือว่าคนที่เป็นผีพนันของแท้เลยอ่ะ ซึ่งคนพวกเนี้ยจะเป็นคนที่แบบทำให้ตัวเองเดือดร้อน ทำให้สังคมเดือดร้อน ทำให้คนใกล้ชิดเดือดร้อน และ ทำให้คนนอกเดือดร้อนด้วย ผีพนันที่น่ากลัวเนี่ยคือว่าพวกนี้มันจะหน้าด้านหน้าทน บางคนมันก็เล่นยาด้วย คือมันจะหน้าด้านอ่ะ มันเหมือนกับว่า คือในหัวเนี่ยเขาจะคิดแต่วิธีทำยังไงให้ได้เงิน แล้วพวกนี้นะมันแบบอะไรอะไรก็จะกู้เงินกู้เงินนะ แล้วเขาก็แบบ คือพวกผีพนันเนี่ยมันจะเป็นคนที่ไม่มีความสุขในชีวิตนะ เขาจะคิดแต่แบบจะกู้เงินคิดแต่เรื่องแบบอยากจะกู้เงิน อยากจะกู้เงิน อยากจะกู้เงิน เอาเงินมาลงทุนเล่นพนัน บางวันเล่นได้เยอะก็ดีใจ แต่บอกแล้วไงว่าคนที่มันเป็นผีพนันน่ะ พวกนี้มันเหมือนผีเข้าอ่ะ มันจะไม่ค่อยมีสติ เวลามันเล่นได้มันก็ไม่หยุดนะ มันจะเล่นไปเรื่อยๆของมันอ่ะ จนมันขาดทุนอ่ะ แล้วบางทีอ่ะ พอมันเล่นไปถึงจุดหนึ่งนะ มันก็ไม่รู้ตัวนะว่าคนรอบข้าง คนที่อยู่รอบๆตัวเนี่ย เขาเอื้อมละอามันจะตายห่าอยู่แล้วอ่ะ มันไม่รู้ เอ๊ะเห็นบางคนเนี่ยทำงานเก่ง ค้าขายเก่ง บางคนเนี่ยเจ้านายรักด้วยนะ แต่ว่าไปเป็นผีพนัน ผู้ชายบางคนเนี่ยนะทำมาหากินนะ มีลูก3คน มีหมา2ตัว มีภรรยา ภรรยาเขาก็ไม่ได้หน้าตาขี้เหร่นะ ผัวเขาก็ขยันทำมาหากิน แต่ว่าผู้ชายอ่ะมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งอ่ะ มันเป็นผีพนัน แถมชวนลูกชายม.3 ไปเข้าบ่อนด้วย พอเลิกงานนะ ไปเข้าบ่อน มันขายของอ่ะวันหนึ่งอ่ะได้เงินเป็นหมื่น พอ2ทุ่มเนี่ยเก็บร้านอ่ะ พอ3ทุ่มเนี่ยไปแล้วเยาวราช เพราะแถวนั้นอ่ะบ่อนอ่ะมันมีบ่อนนะ เอ๋เคยเดิน เอ๋เคยไปซื้อของย่านเยาวราช และเอ๋เคยเดินผ่านย่านนั้นอ่ะ มันมีบ่อนจริงๆ แล้วคือจะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าประเทศไทยอ่ะมีบ่อนที่ถูกกฎหมาย เว็บพนันที่ถูกกฎหมาย คนก็แบบเอาใหญ่เลยสิ ก็ต้องบอกย้อนกลับไปที่ว่าทำไมประเทศไทยอ่ะถึงมีปัญหาเรื่อง โง่ จน เจ็บ เป็นหนี้นอกระบบ ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข่มขู่ ถูกหลอกทางการเงินเยอะ เป็นผีพนัน ปัญหาเรื่องผีพนันเนี่ย มันเป็นปัญหาที่คนคนนั้นน่ะเขามีสติมากพอที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองไหม หมายความว่าคนเราอะนะ ถ้าคนเราอะนะ ถ้ารักตัวเอง รักอนาคตตัวเอง รักความก้าวหน้าเนี่ย เขาจะไม่ทำอะไรที่ว่ามันทุเรศทุเรศหรือเอาตัวเองอะไปอยู่ในจุดที่มันตกต่ำ คนที่รักตัวเองอะเขาจะไม่เอาตัวเองไปอยู่จุดที่มันตกต่ำ มนุษย์ทุกคนน่ะ อยากรวย อยากรวยทางลัด อยากได้เงินง่ายๆ แต่วิธีตรงไปตรงมาที่สุดหรือที่พระพุทธเจ้าสอนนะอุอากสะหัวใจเศรษฐีอ่ะคือคนเราต้องขยันหาใช้สติปัญญาในการหาเงิน ต้องขยันหาเงิน ขยันเก็บเงิน คนที่หาเงินเก่งแต่เก็บเงินไม่เป็น หาเงินแทบตายก็ไม่รวย คนที่จะรวยคือคนที่หาเงินเป็น เก็บเงินเป็น ขยันทำมาหากิน ประหยัดเงิน รู้คุณค่าของการออมเงิน ถ้าเขารู้คุณค่าของการออมเงินนะ ชีวิตของเขาก็จะไม่ตกต่ำ เอ๊ะเห็นลูกค้าหลายคนเลยแบบว่าที่มีปัญหาอะไรเรื่องพนันเนี่ย แล้วก็มีเพื่อนมีญาติบางคนน่ะมันก็มีตังอ่ะ คือบางคนเนี่ยเอ๋ไม่ว่าเขานะ คือบางคนน่ะเขามีเงิน แล้วเขาเป็นคนชอบเล่นไพ่ ทีเนี้ยเขาก็แอบไปเล่น แล้วตำรวจแม่งมาจับ ตำรวจมาจับ แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ก็ประกันตัวออกมา มันไม่ใช่ความผิดอะไรร้ายแรงอ่ะ ก็แค่คนไปเล่นไพ่ ทีเนี้ยพอไปตำรวจไปจับก็ประกันออกมา ประกันตัวเองออกมา เพราะอะไร เพราะว่ามันพูดยากอ่ะ คือบางคนเงินมันเยอะจัดนะ แล้วเขาไม่รู้จะทำอะไร เขาก็เป็นแบบขาไพ่ไฮโซอ่ะ ก็ไปเล่น บางวันมันเล่นนะ มันเล่นทั้งวันอ่ะ บางวันแม่งเล่นได้เป็นแสนก็มีบางคนอ่ะ บางคนมันก็เล่นไปเล่นมานะ เวลามันเล่นได้มันก็อวดไง โอ้โหวันนี้เล่นได้เยอะ แต่เวลามันเล่นเสีย เวลามันเล่นเสียเป็นล้านอ่ะ เวลามันเล่นเสียเป็นประมาณว่าวันที่มันเล่นเสียเป็นแสนอ่ะ มันก็ไม่พูดไงว่าวันนี้โหเล่นหมด เล่นหมดไปเป็นแสน ขนาดบางคนน่ะเป็นลูกชายพ่อค้า พ่อเนี่ยชวนไปเล่น พ่อเนี่ยชวนเข้าบ่อนชวนไปเล่นไพ่ ลูกชายอยู่ม.3 อ่ะมันเล่นเป็น มันก็เอาเงินเก็บมา เอาเงินค่าขนม เอาเงินเก็บเนี่ยไปเล่น แล้วมันบอกด้วยนะ เนี่ยบางวันน่ะมันเล่นได้ตั้ง 3-4 หมื่น แต่บางทีอ่ะมันเล่นไปเล่นมานะ ตอนแรกเนี่ยมันเล่นนะ มันลงทุนไป 3,000 อ่ะ มันเล่นไปเรื่อยๆ พอเที่ยงเนี่ยมันได้แล้ว 50,000 ทีเนี้ยมันอยากจะได้ให้สัก100,000มันก็เล่นต่อไปไปมาๆก็หมดเลย หมด คือประเทศไทยอ่ะมีปัญหาหนักอยู่แล้วทั้งแก๊ง call center สแกมเมอร์หลอกให้รักและปอกลอก สแกมเมอร์เนี่ยคือพวกหลอกให้รักและปอกลอก แล้วก็พวกชวนลงทุน ชวนทำงานด้วยงานง่ายๆ เป็นงานง่ายๆ พวกร้อยลูกปัดเขียนอักษร พับกล่องสบู่อะไรเงี้ย ทำแบบคือพวกเนี้ยมันเป็นพวกมิจฉาชีพ อะไรนะชวนหางานง่ายๆ งานนอนไปเที่ยวไป งานนอนโรงแรม งานอะไรเงี้ย มันก็แบบมันเป็นแบบหลอกให้ทำภารกิจเพื่อที่จะหลอกเงินเรื่อยๆ หลอกให้รับภารกิจ ก็คือว่าประเทศไทยอ่ะมันมีปัญหาหนักอยู่แล้ว อย่าเอาปัญหาที่มันหนักเนี่ยมาเพิ่ม ประเทศไทยมีปัญหาที่มันหนักอยู่แล้ว อย่าเอาปัญหาของประเทศมาเพิ่มให้ตัวเราหนัก อย่าเอาปัญหาภายนอกมาทำให้ปัญหาภายในมันหนักมากขึ้น อะไรที่ว่า ลดละเลิกได้ก็ควรเลิก ใครๆก็อยากรวยทางลัดทั้งนั้นแหละ แต่เราต้องมีสติ จะเล่นหวยก็ต้องมีสติ การเล่นหวยไม่ได้บาป เจ้าอาวาสก็เล่น พระในประเทศไทย พระไทยพระลาวก็ชอบเล่นหวย การเล่นหวยไม่ได้บาป แต่การเป็นผีพนันนะบาป เพราะผีพนันคือคนที่ทำให้คนรอบข้าง ทำให้คนรอบตัวเนี่ยเดือดร้อน คนที่เล่นหวย เล่น10ใบ 5ใบ จะเล่น500ใบ หรือจะเล่น50ใบอ่ะ ถ้าเขาอ่ะไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน กูรวย กูมีเงิน เขาก็ไม่ได้บาป แต่คนที่ว่ามันเป็นผีพนันอ่ะ เล่นหวยเนี่ยเล่นหวยบางคนอ่ะมันมีนะ แบบประมาณว่าอยากรวยทางลัดเนี่ย ไปกู้เงินนอกระบบมา200,000 แล้วเอาเงิน200,000เนี่ยมาซื้อลอตเตอรี่ ทีเนี้ยพอหวยออกมานะ ไม่ถูกเลยสักใบ แอบไปฆ่าตัวตายโดยการแขวนคอในบ้านร้าง ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะ ผู้ชายคนนี้ไปกู้เงินมา แล้วเอาเงินกู้200,000เนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่หมดเลย พอหวยออกมานะ ปรากฏว่าไม่ถูกสักใบ แล้วสุดท้ายก็ไปแขวนคอตาย อย่างนี้เขาเรียกผีพนัน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พูดนานแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ